สวัสดีครับ ชื่อดิวนิติกรครับ ปัจจุบันเป็นนักแสดงครับปกติเวลาที่ดิวไปทำงานไปออกกองมันจะมีการแต่งหน้าเยอะครับ แล้วก็บางทีกลับมาแล้วล้างไม่สะอาด แล้วดิวก็เป็นคนที่หน้าแห้งด้วยครับ ก็เลยกังวลว่าเอ้ยผิวหน้าเราต้องได้รับการบำรุงต้องการทรีทเมนต์อะไรเงี้ยเพื่อให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นครับ เดี๋ยวลองดูว่าหลังจากที่ผมทำแล้วจะดีขึ้นยังไง สบายมากๆ เพราะว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีความประณีตแล้วก็พี่ที่ทำเนี่ยเป็นกันเองมากๆเลยครับ ปัญหาที่ดิวพบในวันนี้ก็คือพี่เขาบอกว่าดิวเนี่ยไปแต่งหน้ามาเยอะแล้วอาจจะมีเครื่องสำอางตกค้าง พี่เขาเลยล้างให้อย่างสะอาดเลยครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าใครที่อยากจะผิวกระจ่างใส แล้วก็อยากที่จะฟื้นฟูผิวของตัวเองแนะนำให้มาที่นี่เลยครับ Grand Esta Clinic ดิวแนะนำครับ